สุดท้าย เรามาดู ตัว advanced นะครับ advanced นี้ค่อนข้างจะนะครับ ใช้คำว่าค่อนข้างจะเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนซะทีเดียว ในทุก element เรามาดูที่ heading ก่อนดูที่ advanced ครับ หัวข้อใหญ่ก่อนจะมีหัวข้อ layout นะครับ advanced จะมีหัวข้อประมาณนี้นะครับ layout motion effect transform background นะครับ border mask นะครับ ถ้าเป็นของ text ไม่มี layout motion transform background border mask responsive attribute ซี เอส เอส เห็นไหมครับ ถ้าเป็นของภาพ ก็จะเป็น layout motion transform background border mask responsive อ่ะผมให้ให้รู้จักว่ามีหัวข้อเหมือนเหมือนกันก่อนใน สาม element นะครับ ถ้าเป็นของ container ก็จะมีน้อยกว่า นะครับ ไม่เหมือนกันซะทีเดียว แต่ก็เป็นหัวข้อเหมือนกัน แค่มีไม่ไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ
ตอนนี้เราจะมา ลงลึกในส่วนแท็บ Advanced กันนะครับผม เพื่อที่จะให้เห็นภาพชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะดู Advanced ในส่วนของ Layout กันก่อน ตัว Margin กับ Padding เนี่ยเราจะใช้บ่อยมากนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อที่ให้เห็นภาพชัดเราผมจะขอใส่สี Background ในทุกส่วน นะครับ เริ่มจากจะเริ่มจาก Container ที่หัวข้อ Container เนี่ยจะน้อยกว่า Element อื่นนะครับ จะเห็นว่า ตัวใน Heading จะมี Background อยู่นะครับ ใน Text Text จะมี Background อยู่นะครับ ใน Image ก็จะมี Background อยู่ แต่ใน Container ไม่มี Background อยู่ คือ Container Background เขาไม่อยู่ในสไตล์ครับ คือตัว Background ก็ถือว่าเป็น ซี เอส เอส ของส่วน Layout Container นะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้ ผมขอใส่สีให้ ส่วน Container ทั้งหมด ก็คือใส่สีเป็น Background นะครับ ก็เหมือนกันมีทั้งปุ่ม normal กับ hover นะครับ hover ก็คือเมื่อ เอาเมาส์ไป over ขึ้นมาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งได้นะครับ นี่ผม normal ไป ตรงนี้จะมีหลายส่วนนะครับที่จะให้เซตการใส่สีสีแบบ ใส่เทไป <coughs> ปกตินะครับ ใส่สีเป็น gradient ก็ได้นะครับ เป็นเฉดสีไล่สีไปนะครับ ถ้ายังไม่ใส่สีใส่เป็นวิดีโอเป็นพื้นหลังเลยก็ทำได้นะครับ แล้วนี้ก็สร้างเป็น slideshow เป็นพื้นหลังเลยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่สองอันนี้น่าจะกินทรัพยากรเยอะหน่อยนะครับ เรามาใส่สีเป็นพื้นหลังไป โดยเราคลิกที่ใส่สีเป็นพื้นหลังเนี่ย จะมีการใส่ Image เป็นพื้นหลัง ใส่รูปภาพเป็นพื้นหลังซ่อนอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในการใส่สีเป็นพื้นหลัง อ่า คือเราสามารถใส่ Image เป็นพื้นหลังได้นะครับ ถ้าถ้าเรามีภาพที่เป็น Image สีเป็นลายสีจางๆเนี่ยครับเรามาใส่ตรงนี้ตกแต่งได้นะครับ <coughs> ผมก็จะขอเลือกสีพื้นหลังตัวนี้เป็นสีที่จางๆหน่อยเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ <coughs> คอนเทนเนอร์ของเราพื้นที่คอนเทนเนอร์ทั้งหมดก็คือส่วนที่เป็นสีเทา อันนี้เนาะอ่าทีนี้ผมจะใส่สี background ในส่วนอื่นก็คือ header heading ตรงนี้ใส่สีเข้าไปอยู่ใน advanced นะครับในหัวข้อ background ครับ คลิกเลือกสี heading ตรงนี้ก็สมมติเป็นสีเขียวนะครับ text text advanced background ตรงนี้เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ส่วนรูปภาพตรงนี้ก็ใส่สี background เป็น <coughs> สีส้มนะครับอ่าอยู่ก็จะเห็นว่าส่วนของเอ่อ head heading ทั้งหมดก็จะเป็นที่ใส่สี background เข้าไป ส่วนของ text ก็จะเป็นส่วนที่ใส่สี background เข้าไปนะ ส่วนของ image ก็เป็นส่วนที่ใส่ใส่สี background เข้าไปนะครับ จะเห็นว่าจะมีช่องว่างอยู่ระหว่าง element แล้วก็ช่องว่างซ้ายขวานะครับ ช่องว่างระหว่าง element เกิดได้หลายอย่างนะครับ เกิดได้หลายอย่าง เราค่อยๆเช็คจากภาพภาพใหญ่ไปนะครับ จากภาพใหญ่ก็หมายถึงว่าเราไปดูที่คอนเทนเนอร์ก่อน คอนเทนเนอร์เนี่ยในส่วน content ของเขาเนี่ยเขาเป็นเขาเป็น element ประเภท layout นะครับ content ของเขาก็เลยเป็นคำว่า layout นะครับมันจะมีส่วน setting ของของคอนเทนเนอร์ตัวนี้อยู่ที่ตรงนี้ gap นะครับ ตรงนี้มันมัน set default เอาไว้นะครับว่าแต่ละ element ให้ห่างกัน ยี่สิบ พิกเซลนะครับ เท่ากัน ยี่สิบ พิกเซลนะครับ เป็น default นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราใส่ลองใส่ศูนย์เข้าไป ตรงนี้จะเห็นว่า <coughs> สอง element นี้กลับมาชิดกันแล้วนะครับ ยังเหลือตรง head heading ที่ยังมีช่องว่างอยู่หน่อยนึงเราก็มาดูที่ heading นะครับ ก็ตรง layout ตรงนี้ไม่ได้เซตอะไร ฉะนั้นแสดงว่าอันเนี้ยเป็น default ของ heading ที่จะมีช่องว่างอยู่ที่ bottom ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นคำว่า default เนี่ย ตอนนี้ heading ใน content เนี่ย เราเซตให้เป็น size เอช สอง heading สองนะครับ เราเปลี่ยนเป็น heading สาม ช่องว่างก็ยังเท่าเดิม heading ห้า ยังเท่าเดิม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น div อ่า ช่องว่างไม่มีแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าสไตล์ของตัวหนังสือก็จะเปลี่ยนไปครับ เป็น span span เป็น paragraph แสดงว่าช่องว่างของ heading ที่เป็นช่องว่างตรงข้างล่างนะครับ bottom เป็นเอ่อเป็น default ของเขาครับ เป็น default ของเขา ที่ต้องมีนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้ถ้าเราเลือกใช้เป็นโหมด heading แบบนี้นะครับ ส่วนช่องว่างซ้ายขวา เดี๋ยวจะเป็นส่วนถัดไปจะแจ้งว่าช่องว่างซ้ายขาซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นเหตุเกิดเพราะในคอนเทนเนอร์เรามีการเซต content width เป็นแบบบล็อก เป็นประเภทบล็อก ประเภทบล็อกก็คือ <coughs> ตัวพื้นที่คอนเทนเนอร์จริงก็คือสุดขอบสีเทาตรงนี้นะครับ แต่พอเป็นบล็อกก็เหมือนมีกล่องอยู่ข้างใน กล่องนี้จะถูกเว้นเข้ามาตรงนี้ นี่เป็นพื้นที่บล็อกก็จะมีพื้นที่ตั้งแต่สีเขียวนี้ลงไปครับ <coughs> โดยขนาดของบล็อกก็พอเลือกเป็นบล็อกมันก็ต้องระบุ width ความกว้างว่าเท่าไหร่ ก็คือขนาดเนี้ยขนาดหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์พิกเซล ก็ความกว้างเท่านี้ครับ ถ้าเราปรับเป็นแปดร้อยบล็อกกว้างแปดร้อยก็จะมีช่องว่างเยอะ ตัวคอนเทนต์เนื้อหาก็จะอยู่ภายในบล็อกนี้เท่านั้น คือไม่ว่าจะคอนเทนเนอร์กว้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไง แต่ถ้าเราเซตบล็อกไว้ เซตเป็นประเภทบล็อก เราก็ใส่ขนาดบล็อกไว้ ตัวเนื้อหาก็จะไม่เกินบล็อกออกมานะครับครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นบล็อก ไม่ใช่เป็นประเภทบล็อก เราอยากให้เนื้อหามันเต็ม เราเลือกเป็น full width นี่นะครับ ตัว width ความกว้างจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราดู <coughs> ระยะห่างระหว่าง element นะครับ ซ้ายขวาก็ก็จะ full เต็มขนาดคอนเทนเนอร์นะครับ ผมขอกลับมาเป็นบล็อกก่อนครับ ต่อไปสิ่งที่เราใช้บ่อยๆใน Advanced ของของทุกอันก็คือส่วนที่เป็น Margin กับ Padding ครับ อันนี้เราใช้บ่อยๆครับ เดี๋ยวเราเป็น Full width ให้เห็นก่อนนะครับ Margin กับ Padding ก็คำว่า Padding ก็คือเป็นการดันเนื้อหาเข้าข้างในนะครับ Margin ก็คือการดันเนื้อหาออกข้างนอก อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราดันเนื้อหาเข้าข้างใน ยี่สิบ ก็จะเป็นการดันเนื้อหาบนล่างซ้ายขวาอย่างละ ยี่สิบ นะครับ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับช่องข้างในนี้เลย ก็เป็นขอบจากขอบนะครับ padding จากขอบมา ยี่สิบ นี้นะครับ แต่ถ้าเป็น margin จะเป็น padding จาก <coughs> padding ออกไปข้างนอกนะครับ อย่างเช่น top อ๋อ ตรงนี้จะเป็นตัวพิเศษตรงนี้นะครับ ติดติดที่อันนี้จะไม่เห็น จะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขอผ่านไปตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้เห็นชัดเดี๋ยวโอเค ผมขอไปปรับตรงนี้ให้เป็น paragraph นะครับ เดี๋ยวไปดู margin padding ของของ header ของ text เนี่ยของ text เนี่ยครับของ text เนาะผมใส่ margin ที่ text ไปนะครับ margin คือขอบนอก padding คือขอบในนะครับ จะมีขอบนอกยื่นออกมา ดันดันเนื้อหา แล้วเราใส่ margin ที่ padding เข้าไปซ้ำก็จะเป็นอย่างนี้ขอบนอกระยะขอบนอกที่ดันก็ยังอยู่ แล้วก็ยังมีระยะขอบในด้วย <coughs> ครับถ้าเราใส่เป็นลบ element มาจากมาเกยกันได้นะครับ เราตอนนี้ผมเอาลิงก์โซ่ออกนะครับ แล้วก็ตัว top เนี่ยผมใส่เป็นลบ มันก็จะดันจากถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นบวกยี่สิบ มันจะดันลงล่างนะครับ มีขอบขอบข้างนอก text เนี่ยยี่สิบ แต่ถ้าผมใส่เป็นลบยี่สิบ มันจะดัน element ขึ้นข้างบนแทน ด้านตรงข้ามไป ยี่สิบ พิกเซล อ่า ครับ <coughs> ถ้าอันนี้ผมใส่เป็นลบ ลบยี่สิบเจ็ด bottom มันก็จะดันขอบขึ้นมาเป็นลบนะครับ อ๋อ ตรงนี้พอมันชนศูนย์แล้วมันจะไปไม่ได้ โอเค นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เป็น จุดที่ใช้บ่อยใน ในส่วน advanced ก็คือ margin กับ padding นะครับ ส่วนอื่นๆที่ใช้บ่อยก็จะมี background ใส่สี background นะครับ จะมี border border ก็คือขอบ เหมือนที่ใน ซี เอส เอส ของ ของแต่ละส่วน นะครับ อย่างรูปภาพเนี่ยเราใส่ border ก็ border ของรูปภาพเลย นะครับ แล้วดู <coughs> แล้วก็มี border ตรงนี้อีกนะครับ ลองดู นี่ครับ เป็น border ของ อ ขออภัย อันนี้เป็น border radius อ่า เป็น border radius ครับ border type มีตรงนี้ครับ เนี่ยเป็น border คนละคนละส่วนกัน คนละส่วนกัน border type ก็มี radius ได้นะครับ ภาพก็มี border ของของส่วนภาพ ตรงนี้เป็น border ของส่วนนอก ใน advanced เนี่ยเป็น border ของส่วนนอกอีกที แล้วก็ใส่ radius ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ ที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมี ตัว ประมาณนี้แหละครับ นอกนั้นไม่ไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ครับ transform ก็เป็นการ อ่า อ่า เนี่ยครับ transform ตัวปรับ ไซส์ ปรับรูปลักษณ์ของ element นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปรับอะไรขนาดนี้นะครับ ครับ animate ตัวนี้ก็ นานๆใช้ทีนะครับ ไม่บ่อยตัว Enchant Animate นะครับ ก็จะเป็นลูกเล่น ที่จะ ใช้ ตอนโหลดหน้านะครับ ตรงนี้ขอผ่านก่อนนะครับ ตรงนี้ทุกท่านสามารถไปลอง ลองเล่นลองใช้ดูได้นะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดใช้บ่อยจริงก็จะเป็นตรง ตรง margin กับ padding อันนี้นะครับ ส่วน พิเศษหน่อยตรง responsive ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ระบุว่า element นี้จะโชว์หรือซ่อนใน device ตัวไหนนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดมีจะมีบางทีบาง element เนี่ยในโทรศัพท์ไม่ต้องโชว์ เราก็จะ hide on mobile แล้วก็คลิกไปอย่างนี้ มันก็จะ hide on mobile อันนี้เป็นทั้งหมดใน advanced นะครับ